ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้นะครับมาเปลี่ยนน้ำปลาดุกนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสนะครับมา พูดคุยนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับว่าปลาดุกแม่พันธุ์1ตัว นะครับ สามารถ ออกไข่หรือออกลูกได้ประมาณกี่ฟองหรือกี่ตัวนะครับ ผมวันนี้ก็เดี๋ยว มาพูดคุยในประเด็นนี้นะครับ ผม ก็เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นบ่อ พ่อพันธุ์นะครับเนี่ยปลาดุกพ่อพันธุ์เนาะ นะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้เป็นปลาดุกแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในเนาะ นะครับ ผม สำหรับ ปลาดุกนะครับที่เลี้ยงไว้ตัวนี้ก็คือเป็นปลาดุกที่เพาะขึ้นเองเนาะนะครับ ก็มีเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ บางส่วนนะครับ เพื่อทำพ่อแม่พันธุ์เนาะนะครับ ผมคราวนี้นะครับมีหลาย ๆ ท่านที่สอบถามเข้ามาว่าปลาดุกแม่พันธุ์นะครับ1ตัวสามารถ ออกไข่กี่ฟองนะครับ หรือจะได้ลูกกี่ตัวนะครับ ผมก็ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับปลาดุกนะครับ ปริมาณไข่หรือ จำนวนลูกที่ฟักออกมานะครับ เป็นตัวนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของปลา แม่พันธุ์นะครับ ผมมันก็จะไม่ตายตัวว่า จะได้กี่ตัวนะครับ แต่โดยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 15,000 ฟองนะครับ ไข่นะครับปลาดุกตัวหนึ่งเนาะนะครับ เพราะนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดของปลาแม่พันธุ์เป็นหลักนะครับ อย่างเช่น ปลาดุกรุ่นนี้นะครับรุ่นเล็กหน่อยนะครับ นะฮะ ก็รุ่นประมาณนี้นะครับ อันนี้มันอาจจะดูยากเนาะ นะครับ ถ้ารุ่นเล็กนะครับ รุ่นประมาณ3ขีดนะครับ ประมาณ3-4 ขีดนะครับ ไข่ก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ฟองนะครับ แต่ถ้าเกิดปลาดุกรุ่น1กิโลถึงกิโลครึ่งนะครับ พวกนี้มันก็ ปริมาณไข่มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ฟองนะครับ อันนี้คือ ดูจากน้ำหนักของปลานะครับ เพราะนั้นนะครับ ไข่ที่อยู่ในด้านในท้องของตัวปลานะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็คือประมาณ1กิโล นะครับเนี่ยปลาตัวนี้นะครับ1กิโลก็ จะได้ ไข่อยู่ประมาณ10,000 ฟองนะครับ สรุปก็คือ1ขีดต่อ 1,000 ฟองเนาะนะครับผม เพราะนั้นนะครับ ใครที่มีปลาดุกพ่อแม่พันธุ์ตัวโตหน่อยนะครับ แม่พันธุ์ตัวโตหน่อยไซส์โลโลครึ่ง2โลหรือ3โล4โลพวกนี้นะครับ มันก็อาจจะได้ลูกค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ มันจะต่างกันกับ ปลาดุกที่รีดไข่นะครับ ตัวที่รีดไข่ออกมานั้นมัน จะชั่งเฉพาะในตัวของไข่ปลาครับ เวลาเรา ผสมเทียมด้านนอกนะครับก็คือจะรีดไข่ออกมาอันนี้ก็สมมติว่า ปลา1กิโลนะครับไข่1กิโลนี้อันนี้ลูกปลาจะค่อนข้างเยอะนะครับหลายหมื่นตัวนะครับหลัก 4-5 หมื่นถึงแสนนะครับ สำหรับไข่1กิโลเนาะแต่ถ้าเกิดปลา1กิโลนะครับไข่ก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นกว่าฟองนะครับเพราะนั้นนะครับน้ำหนัก ปลาที่เราชั่งก็คือชั่งปลาทั้งตัวนะครับเพราะนั้นนะครับถ้าเกิดเราชั่งปลาทั้งตัวคราวนี้ไข่ที่ออกมามันก็ปริมาณก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับอันนี้ก็ เอาไข่ไปแล้วนะครับบางส่วนเนาะอันนี้ก็ประมาณจะกลางเดือนตุลาแล้วนะครับเนี่ยรุ่นนี้ก็คือ ยังมีไข่เต็มท้องอยู่นะครับเนี่ยส่วนนี้นะครับ รุ่นนี้รุ่นเล็กนี้ก็ประมาณ 4-5 ขีดนะครับเนี่ยท้องยังเต่งอยู่นะครับเนี่ยไข่ถือว่ายังแก่มากนะครับ ส่วนบางตัวนะครับที่เราไม่ได้เอาไข่มันก็ฝ่อไปแล้วก็มีนะครับนะครับไข่ก็ฝ่ออย่างเช่นเนี้ย รุ่นใหญ่ๆรุ่นนี้ก็ ไข่ก็เริ่มฝ่อแล้วนะครับ ก็จะไม่เห็นท้องไม่ออกแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราฉีดฮอร์โมนนะครับถ้าเรายังฉีดฮอร์โมนมันก็ไข่ก็จะ ยัง จะแก่นะครับพร้อมผสมพันธุ์ปกตินะครับ ส่วนอัตราการรอดมันก็แล้วแต่การอนุบาลนะครับอย่างเช่นถ้าว่าเราเอาปลาไข่นะครับเนี่ยปลาไข่ สมมติว่าปลา1กิโลนะครับเราเอาปลาไข่ประมาณหมื่นกว่าฟองเนี่ยนะครับหมื่นกว่าฟองคราวนี้อัตราการฟักมันก็อยู่ที่ประมาณ70นะครับ 60-70% กรณี เรา ผสมแบบเลียนแบบธรรมชาติก็คือฉีดฮอร์โมนเข้าที่ตัวปลาแล้วก็ปล่อยให้ปลาผสมพันธุ์กันเองนะครับก็จะออกอยู่ที่ประมาณ 60-70% นะครับไข่มันเนาะนะครับบางทีมันอาจจะรีดออกไม่หมดหรือรีดออกไม่หมดอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดเรารีดนะครับถ้าสมมติว่าเราผสมเทียมเรารีดไข่ออกมานี้เราค่อนข้างจะรีดออกมาเกือบค่อนข้างจะหมดเนาะนะครับ ทำให้อัตราการฟักก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ 60-70% นะครับฟักออกมานะครับเพราะว่าน้ำเชื้ออาจจะผสมไม่ทั่วนะครับมันจะต่างกันกับเรารีดไข่ออกมาแล้วเราผสมเทียมด้านนอกนี้ เราบีบน้ำเชื้อลงแล้วคน จนมั่นใจว่าน้ำเชื้อเราพอนะครับ แต่การผสม พันธุ์แบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับบางครั้งเวลาปลาดุกตัวผู้นะครับเพศผู้มันรัด นะครับมันรัดปลาดุกเพศเมียมันอาจจะรัดไม่ได้นะครับ มันอาจจะรัดไม่ได้แล้วเวลามันรีดไข่มันผสมน้ำเชื้อมันอาจจะไม่ทั่วนะครับมันก็เลยทำให้ มีไข่บางส่วนนะครับที่ไม่ได้รับการผสมน้ำเชื้อนะครับ คราวนี้นะครับส่วนอัตราการรอดก็ขึ้นอยู่กับการอนุบาลนะครับ ขึ้นอยู่กับการอนุบาลลูกปลานะครับถ้าเกิดเรามีบ่ออนุบาลดีนะครับมีการเตรียมอาหารของลูกปลาอย่างเช่นพวกไรแดงพวกนี้นะครับถ้าเรามีไรแดงมีไร เพียงพอนะครับอัตราการรอดก็จะค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ มันก็แล้วแต่เนาะถ้าเกิดมีไรแดงก็อัตราการรอดก็จะค่อนข้างสูงหน่อยก็คืออยู่ที่50 60 หรือ 70% นะครับก็แล้วแต่นะครับอาจจะอนุบาลในบ่อปูนหรือบ่อดินนะครับกรณีใครมีบ่อดินก็จะเตรียมบ่อดินนะครับทำน้ำเขียวแล้วก็เอาไรแดงไปปล่อยลงไว้ก่อนสักประมาณ 3-4 วันแล้วค่อยปล่อยลูกปลาลงก็มีนะครับหรือจะอนุบาลในบ่อปูนแล้วตักช้อนลูกไรมาให้อาหารก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดเราไม่มีลูกไรแดงเราก็ให้พวกอาหารผงสำเร็จรูปนะครับสำหรับลูกปลานะครับก็ได้นะครับแต่ว่าอัตราการรอดก็จะค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับผมเพราะนั้นนะครับ ไรแดงมันมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้เป็นปลาพ่อพันธุ์นะครับที่เก็บไว้เนาะ นะครับเนี่ยรุ่นนี้ก็ประมาณโลนะครับตัวละโลหรือ 6-7 ขีดนะครับมันก็แล้วแต่นะครับเนี่ยนะครับอันนี้ก็มีตัวเมียนะครับ ผสมอยู่นะครับปนอยู่ก็มีนะครับยังไม่ได้ แยก ละเอียดนะครับยังไม่ได้แยกขนาดนั้นนะครับ นะครับนี้ก็เดี๋ยวเปิดน้ำนะครับพอดี เปลี่ยนน้ำออกก็คือปล่อยนะครับ ก็หลายคนถามนะครับว่าเลี้ยงอัตรากี่ตัวต่อตารางเมตรอันนี้ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ80ตัวต่อตารางเมตรก็พอดีนะครับกำลังดีเนาะนะครับในการเลี้ยงปลาดุกนะครับประมาณ 60-80 ตัวต่อตารางเมตรก็โอเคนะครับในการเลี้ยงกระชังบกหรือ ในบ่อปูนนะครับหรือในบ่อดินก็แล้วแต่ว่าบ่อดินมันจะอาจจะปล่อยได้เยอะกว่าเพราะว่า ความลึกของน้ำนะครับความลึกของน้ำมันก็จะ ลึกกว่าทำให้การเลี้ยงก็จะปล่อยได้เยอะกว่านะครับอันนี้ตารางเมตรก็คือตีใส่แบบ กว้าง1เมตรยาว1เมตรแล้วก็น้ำลึกประมาณ1เมตรนะครับที่อัตราปล่อยอยู่ที่ 60-80 ตัวต่อตารางเมตรเนาะนะครับมันก็จะดีเนาะนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับนี่ที่ปล่อยเลี้ยงไว้ใน บ่อปูนนี้นะครับนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนน้ำออกนะครับอันนี้จับกินอยู่ตลอดนะครับเกือบทุกวันนะครับชุดนี้นะครับชุดนี้ก็คือเป็น ลูกปลาที่เพาะขึ้นเองก็เลี้ยงไว้นะครับมันก็มีบางส่วนที่อยู่ในบ่อดินด้วยนะครับบ่อดินแล้วก็ในกระชังก็มี นะครับถ้าเกิดใครติดตามคลิปนะครับเกี่ยวกับผม เลี้ยงปลาดุกนะครับก็จะเห็น หลายๆบ่อหลายๆที่นะครับที่เลี้ยงไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อปูนบ่อดินในกระชัง นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมถือโอกาสมาเปลี่ยนน้ำนะครับก็เลยมา พูดคุยนะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนกับ หลายๆท่านนะครับที่อาจจะเลี้ยงปลาดุกแล้วก็สนใจในการเพาะนะครับเพาะพันธุ์ปลาดุกนะครับเพราะว่าที่ผมทำก็คือเป็นการเพาะพันธุ์แบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับก็คือฉีดฮอร์โมนเข้าที่ปลาดุกเพศผู้เพศเมียนะครับแล้วก็ปล่อยให้เขาผสมพันธุ์กันเองรุ่งเช้าก็ปลาดุกไข่ก็จับ ปลาดุกพ่อแม่พันธุ์ออกนะครับผมแล้วก็รออนุบาลนะครับอาจจะอนุบาลในบ่อปูนหรือ ย้ายลงมาอนุบาลในบ่อดินหรือย้ายลงมาอนุบาลในกระชังก็แล้วแต่กรณีนะครับผมก็ วันนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับต้องการให้ผมทำคลิป เกี่ยวกับการเพาะปลาดุกการเลี้ยงปลาดุกนะครับก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้ คลิปนี้นะครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะครับหรือต้องการร่วมแลกเปลี่ยนก็สามารถ พิมพ์ คอมเมนต์ไว้นะครับผมใต้คลิปนี้ได้นะครับผมถ้ามีโอกาสก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับ ทุกท่านนะครับผมที่คอยติดตามนะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวขอเติมน้ำนะครับให้กับปลาดุกชุดนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ